ค่ะนี่ก็เป็นลุคที่สองที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องพิมมาลานะคะ ซึ่งลุคนี้เนี่ยเป็นลุคของนางฟ้าสิที่ริต้าเล่นนะคะ ในเขาแต่งตอนงานเปิดกล้องนะคะ ก็คือจะเป็นแบบว่าลุคแบบ romantic eye แบบเป็น droopy นะคะ จะเป็นเขียนแล้วก็ชี้ลงนิดนึงนะคะ ให้ดูแบบว่าถ้าเกิดเป็นชี้ขึ้นแบบตาแมวเนี่ยคือจะดูแบบซุกซนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้จะเป็น romantic look คือชี้ลงแบบนี้ แล้วก็สำหรับแก้มปากก็คือจะเป็น baby pink นะคะ ถ้าอยากทราบว่าลุคนี้แต่งยังไงไปดูกันเลยขั้นตอนแรกพิมใช้รองพื้นลงตรงจุดที่ต้องการปกปิดก่อนนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆใช้นิ้วเนี่ยตบเกลี่ยออกไปจนมัน เสมอเท่ากันทั้งใบหน้านะคะ ระหว่างที่เรารองพื้นซึมนะคะ พิมก็จะเขียนคิ้วไปด้วยนะคะ โดยที่คิ้วเนี่ยใน การเปิดกล้องอันนี้ของเรื่องพิมมาลาเนี่ยรู้สึกว่าช่างแต่งหน้าเขาจะจัด เครื่องสำอางของสองคนนี่ให้มีความคล้ายคลึงกันมากนะคะ ต่างกันแค่เฉดนิดหน่อย ของพลอยจะเป็นออกเฉดออกอมส้มนะคะ คอรัลอมส้ม แล้วก็ของริต้าเนี่ยจะเป็นเฉดชมพูแบบ baby pink อย่างเนี้ยค่ะ ก็สำหรับคิ้วเนี่ยเขาจะเขียนให้เป็นแบบว่า คิ้วเต็มนะคะ แบบเต็มที่ ตั้งแต่หัวคิ้วยันอย่างหางคิ้วเลยนี่คือ ให้เป็นเส้นชัดเจน หลังจากนั้นเราก็พร้อมที่จะแต่งตากันแล้วค่ะ นี่คือลุคที่แต่งเสร็จไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ดัดขนตานะคะ เพราะมัสคาร่ายังแห้งไม่สนิท ลุคนี้จะต้องขนตาเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าสังเกตว่าวิธีการเขียน ขอบตาด้วยดินสอเขียนตาขอบตาเนี่ยนะคะ จะเป็นลุคแบบ ตาหมา droopy eye คือมันจะ ชี้ลงนะคะ ถ้าเป็นแบบประเภทชี้ขึ้นจะเรียก cat eye ค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกคือพิมจะใช้ อายแชโดว์สีชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะ ระบายให้ทั่วเปลือกตา ลุคนี้จะเป็นแบบ romantic look นะคะ แบบว่าชมพู baby pink อะไรอย่างนี้ เมื่อพอใจกับสีได้ตรงนี้แล้วนะคะ ใช้ที่เหลือ ลงมา ที่ขอบตาล่าง จากนั้นให้ใช้แปรงไฮไลท์นะคะ จุ่มลงในสีเหลืองนี้ สีเหลืองหรือสีสีเนื้อสีออก เอ่อ ที่เป็นแบบเปลือกไข่ไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทาทั่วเปลือกตานะคะ ให้มาชนกันกับสีชมพูเลย ในนั้นปุ๊บขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ eyeliner pencil นะคะ พิมใช้สีดำ วิธีเขียนก็คือพยายามอัดลงไปตรง แนวขนตาให้ แน่นที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะคะ เข้าไปถึงช่วงหัวตาเลยนะคะ พอเขียนปุ๊บถึงตรงนี้พอถึงช่วงหางตานะคะ ให้ลากเส้นต่อลงมาจาก จากแนวขนตาบน ลากลงมา ให้ยาวกว่าตาจริงเล็กน้อย แล้วก็ เขียนตามแนว เส้นน้ำตาข้างในนะคะ บางๆ แล้วก็มาลิงก์กัน แบบนี้จะเป็นแบบรูปี้อาย จากนั้นใช้ แปรงที่เป็น หัวเล็กๆบางๆแบบนี้นะคะ จุ่มลงในอายแชโดว์สีดำ เพื่อเซตอายไลเนอร์ แล้วเราก็จะ เกลี่ยให้เจ้าอายไลเนอร์และสีดำเนี้ยฟุ้งออกนะคะ ไม่ต้องมีขอบที่ชัดเจนมาก ให้ดูแบบโรแมนติกอะไรแบบนี้ นะคะก็จะได้ตาแบบนี้ละ เอาละหลังจากนั้น ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการดัดขนตาและปัดมาสคาร่านะคะ ก็จะดัดขนตาก่อน วันนี้ดัดเก่งมากเลยค่ะ ขึ้นไปถึงบนนู่นเลย ก็ใช้มาสคาร่า ธรรมดานี่แหละนะคะ ปัดเลย พิมใช้กระจกอีกอันหนึ่งมองจากด้านล่างขึ้นมานะคะ เราปัด เวลาปัดมาสคาร่าเนี่ยคือมองลง แล้วเราก็จะมีกระจกอันเล็กเนี่ย ไว้มองจากด้านล่าง ทำให้เราปัดง่ายขึ้น ลุคนี้นี่จริงๆแล้วเขาต้องการขนตาค่อนข้างเยอะนะคะ พิมคิดว่าริต้าก็ ติดขนตาปลอมด้วยเหมือนกัน แต่ว่าลุคนี้เนี่ยพิมจะไม่ได้ติดขนตาปลอมนะคะ แต่ถ้าใครอยากที่จะติดขนตาปลอมแล้วก็เต็มที่ได้เลยนะคะ ตามสบายได้เลย อ่ะแล้วพิมก็จะมาปัดเพิ่มข้างนี้นิดนะคะ พอข้างนี้ปัดไปรอบแล้ว แต่อย่างที่พิมบอกคือยังไม่ได้ดัด เพราะว่าตอนนี้เริ่มรู้ทริคแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าขนตาเราสั้นและทิ่มลงเนี่ย ปัดแล้วรอให้ขนตา รอให้มัสคาร่าเนี่ยแห้งสนิทติดขนตาเราแล้วค่อยดัดเนี่ย แล้วมันจะอยู่มากกว่าที่เราจะไปดัดตอนที่มันยังชื้นนะคะ ตรงส่วนที่เลอะไม่ต้องกังวลนะคะ เราสามารถที่จะซ่อมได้โดยการ ใช้ คอตตอนบัด หรือว่าจะรอให้แห้งก่อนก็ได้นะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวตอนช่วงนี้เนี่ยพิมจะไปรอให้ขนตาแห้งเอ่อมัสคาร่าแห้ง แล้วก็จะเช็ดเจ้า ที่เอ่อมัสคาร่าที่เลอะบนเปลือกตาเนี่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะว่าที่เหลือใบหน้าแต่งยังไงกันบ้างค่ะ ตอนนี้พิมก็ได้มัสคาร่าแล้วก็แบบแต่งตาที่พิมพอใจแล้วนะคะ สังเกตนะคะว่าจะเป็นรูป eye แบบตาหมานะคะ ไม่ใช่ตาแมวนะคะอันนี้ แล้วก็สำหรับที่เหลือใบหน้าพิมจะใช้ blush on ที่เป็นสี baby pink แบบนี้นะคะ ปัดจากช่วงตรง ปลายผมด้านใน ออกมาจนถึงตรงช่วงแอปเปิล ตรงนี้ นี่นะคะ เออมือเกลี่ยนิดนึงอาจจะเข้มไปหน่อยนะคะ แล้วก็จะใช้สีไฮไลท์ที่อยู่ใน palette แบบนี้นะคะ ใช้สีขาว ในการไฮไลท์ช่วง สันจมูก แล้วก็ โหนกแก้ม เพราะหน้าของริต้าเขามีมิติมากเลยนะคะ ดูสวยมากเลย ก็ ช่วงคาง ก็ริมฝีปาก ให้ดูแบบ glow นะคะ จากนั้น ก็เซตทุกอย่างด้วยแป้งแข็งนะคะ รวมไปถึงเซตเจ้า รองพื้นที่ลงไปตอนแรก step แรกด้วยนะคะ ความจริงแล้วมัสคาร่าที่ปัดไปเนี่ยค่ะ สามารถปัดทิ้งไว้ได้ตั้งแต่ตอนที่เราแต่งตาแล้วก็มาดัดทีเดียวตอนที่เรา แต่งทุกส่วนเสร็จมาแล้วเลยก็ได้นะคะ แล้วก็แบบมันจะได้แห้งสนิทสุดยอดจริงๆ จากนั้นสำหรับลิปสติกนะคะ Baby Pink ตามแบบของก็จะใช้เจ้าน้องแมวที่พิมชอบนี่ โดยที่วันนี้จะใช้สีนี้ค่ะ Baby Pink อันนี้นะคะ เพื่อกับขจัดความมันของสีออกนะคะ เพราะในแบบค่อยเป็นเนื้อแมท ใช้กระดาษทิชชู่ซับ ซับความมันออกนะคะ เท่านี้เราก็จะได้หน้าสไตล์ baby pink แบบ ริต้านางฟ้าในเรื่องแล้วนะคะ ดูจากไกลๆ ดูที่ตรงตาอีกทีนะคะ ก็คือสามารถที่จะหนีบมาสคาร่าอีกครั้งก็ได้นะคะ เอ้ย โทษทีค่ะ หนีบด้วยที่ดัดขนตาอีกครั้งก็ได้นะคะ ก็จะเป็นลุคโรแมนติกแบบนี้แบบว่าตาดู innocent นะคะ ชี้ลง ก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้นะคะ พิม enjoy กับละครเรื่องนี้พอสมควร เพราะฉะนั้นเราไปติดตามชมพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็มาอัปเดตลุคกันอีกทีถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่มันพิเศษจริงๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ